อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญด้วย
รัฐบาลต้องเริ่มต้นก่อน ล่าสุด ที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อประชาชนเมื่อบ่าย ก็เป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ยังคงมีความพยายามที่จะหาทางดำรงตนอยู่ในอำนาจ แล้วก็อ้างกระบวนการที่ทราบเป็นอย่างดีว่า มีความคลุมเครือมีความไม่ชัดเจน หรือจะทำให้เกิดความยืดเยื้อของความขัดแย้งของปัญหาต่างๆเช่นการเสนอให้มีการทำประชามติ ซึ่งยังไม่มีใครทราบเลยว่าจะไปถามประชามติว่าอะไรอย่างไรและเหตุใดรัฐบาลนี้จะยังคงมีความชอบธรรม
คุณอภิสิทธิ์บอกด้วยนะคะว่างานชิ้นสุดท้ายที่สสพรรคประชาธิปัตย์ได้ทำก็คือการเข้าชื่อถอดถอนสมาชิกรัฐสภารวม สามร้อยสิบสี่ คนที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาสวซึ่งคำร้องนี้แหละค่ะก็ได้มีกระบวนการที่สมบูรณ์ในวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะได้เรียกร้องรัฐบาลแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยทางประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็ยังคงยึดมั่นในระบบรัฐสภาโดยถ้าหากว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่นอกเหนือวิถีตามรัฐธรรมนูญคุณอภิสิทธิ์ยืนยันนะคะว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ขอเข้ารับตำแหน่งใดๆส่วนแนวทางในการดำเนินการต่อจากนี้ทางประชาธิปัตย์เองจะสนับสนุนแนวทางในการคืนอำนาจให้กับประชาชนรวมถึงการปฏิรูปการเมืองด้วยส่วนพรุ่งนี้นะคะถ้าหากว่าอดีตสมาชิกเอ่อ ขออภัยค่ะอดีตสสหรือว่าสมาชิกของพรรคเนี่ยจะเข้าร่วมการเคลื่อนไหวกับกลุ่มกปปสก็ถือว่าเป็นสิทธิของสมาชิกค่ะ
ไปดูกันต่อถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปสที่มี เก้า เส้นทางในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับ เก้า เส้นทางที่กลุ่มกปปสจะเคลื่อนไปค่ะจุดหลักเนี่ยจะอยู่ที่ศูนย์ราชการซึ่งมีคุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสนำขบวนผู้ชุมนุมเดินทางออกจากศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะในเวลา แปดโมงยี่สิบเก้า นาทีนะคะส่วนอีก แปด จุดเนี่ยก็มีแกนนำคนอื่นๆนัดรวมตัวกันก็มีที่หน้าอาคาร เอส ซี บี รัชโยธินหน้าโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาเอกมัย วงเวียนใหญ่กระทรวงการคลังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่จะแบ่งเป็นสองเส้นทางรวมถึงที่ถนนสีลมแล้วก็ถนนเพชรบุรีตัดใหม่หน้าพรรคเพื่อไทยค่ะซึ่งทั้ง แปด จุดก็จะออกเคลื่อนขบวนพร้อมกันในเวลา เก้าโมงสามสิบเก้า นาทีมุ่งหน้ามายังทำเนียบรัฐบาลคุณสาธิตวงศ์หนองเตยหนึ่งในแกนนำนะคะก็บอกว่าให้มวลชนเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมทั้งในด้านเสบียงอาหารยาเวชภัณฑ์ระบบดูแลรักษาพยาบาลโดยจะมีการตั้งหน่วยแพทย์ภาคสนามแล้วก็มีมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ค่ะ
ค่ะส่วนโฆษกกลุ่มนะคะคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์บอกว่านอกจากเส้นทางทั้งเก้าจุดแล้วเนี่ยยังมีกลุ่มสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือว่าสรส มีนิสิตนักศึกษามีคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆรวมไปถึงนักธุรกิจภาคเอกชนด้วยนะคะที่จะมารวมตัวกันตามจุดต่างๆทั่วกรุงเทพกว่าห้าสิบจุดแล้วก็เคลื่อนขบวนมุ่งหน้าไปยังทำเนียบรัฐบาลโดยการเดินทางไปที่ทำเนียบครั้งนี้นะคะเป็นการปิดล้อมเฉพาะตัวทำเนียบเท่านั้น ไม่มีการเข้าบุกยึดสถานที่แต่อย่างใดนะคะแต่ถ้าหากว่ามีประชาชนออกมาแสดงพลังในการต่อต้านรัฐบาลมากขึ้นเนี่ยคุณเอกนัฏบอกว่าก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและหลักที่จะต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบแต่ว่าทางกปปสเองจะมีการอ่านแถลงการครั้งสำคัญอีกครั้งนะคะถึงแนวทางในการเคลื่อนไหวต่อไปที่ทำเนียบพรุ่งนี้ค่ะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสวันนี้นะคะก็มีอาสาสมัครผู้ชุมนุมกว่า สองร้อย คน เคลื่อนขบวนจากเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินมาที่ศูนย์ก่อสร้างและบูรณะ หก สำนักโยธากรุงเทพมหานครซึ่งก็เป็นพื้นที่เก็บแท่งปูนแบรีเออร์ส่วนหนึ่งกว่า สองพัน แท่งค่ะเพื่อให้มวลชนเนี่ยเฝ้าระวังป้องกันทางเข้าออกไม่ให้ตำรวจขนย้ายแท่งปูนแบรีเออร์ออกไปปิดเส้นทางสกัดกั้นมวลชนที่นัดชุมนุมใหญ่เคลื่อนไหวไปยังทำเนียบรัฐบาลในวันพรุ่งนี้
ส่วนบรรยากาศอีกจุดหนึ่งนะคะที่ศูนย์ราชการอาคารบีถนนแจ้งวัฒนะนะคะก็ยังคงเป็นไปตามปกติค่ะบรรยากาศอีกจุดหนึ่งที่ศูนย์ราชการนะคะ โดยคุณสุเทพก็ยังคงเดินทักทายกับผู้ชุมนุมที่มาร่วมชุมนุมอยู่นะคะด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแล้วก็เป็นกันเองนี่คือบริเวณศูนย์ราชการที่แจ้งวัฒนะอาคารบีนะคะผู้ชุมนุมก็ยังคงยิ้มแย้มเป็นกันเองอยู่แล้วก็มีคุณสุเทพมาร่วมถ่ายรูปด้วยรวมถึงมวลชนค่ะเข้าแถวต่อคิวถ่ายรูปกับคุณสุเทพค่อนข้างเยอะพอสมควรทีเดียวนะคะส่วนพรุ่งนี้ตอนทุ่มครึ่งนะคะเอาขออภัยค่ะคืนนี้ตอนทุ่มครึ่งคุณสุเทพจะขึ้นปราศัยบนเวทีที่กระทรวงการคลังค่ะโดยผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยขณะนี้เริ่มเก็บสัมภาระส่วนตัวแล้วนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายในการอยู่ที่ที่ตั้งที่นี่ด้วยก่อนที่จะมีการเคลื่อนไหวไปที่ทำเนียบในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขณะที่เวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินก็มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆอย่างเช่นผ้าขนหนูผ้าปิดปากเอาไว้เป็นชุดๆเอาไว้ให้ใช้สำหรับการเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้นะคะส่วนผู้ชุมนุมจากพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็เริ่มทยอยเดินทางเข้ามาชุมนุมส่วนบนเวทีก็มีการปราศัยโจมตีรัฐบาลอย่างต่อเนื่องค่ะขณะที่ความเคลื่อนไหวของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์อดีตแกนนำนะคะก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้กลุ่มพันธมิตรจะนัดรวมตัวกันที่บ้านพระอาทิตย์เวลา แปดโมงตรงโดยคุณสนธิลิ้มทองกุลก็จะเดินนำมวลชนไปส่งต่อยังขบวนของกปปสแต่ว่าจะไม่ขึ้นเวทีเป็นแกนนำนะคะแต่ก็มีรายงานว่ากลุ่มพันธมิตรเนี่ยได้ประชุมร่วมกันเพื่อกำหนดรูปแบบในการเคลื่อนขบวนไปร่วมกับกปปสด้วยค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่ต่างจังหวัดนะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลตอนนี้เริ่มทยอยกันขึ้นรถไฟนะคะเพื่อเข้ามาร่วมชุมนุมกับกปปสที่กรุงเทพส่วนที่นครราชสีมาค่ะผู้ชุมนุมก็ขึ้นรถบัสกว่าสิบคันนะคะเพื่อมาร่วมชุมนุมเช่นเดียวกันอีกส่วนหนึ่งก็จะชุมนุมอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดโดยตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะกลุ่มต่อต้านรัฐบาลในนครศรีธรรมราชได้เดินทางมาที่สถานีรถไฟต่างๆนะคะทั้งนครศรีธรรมราชร่อนพิบูลทุ่งสงจันดีนาบอนและก็ฉวางเดินทางไปร่วมชุมนุมกับกปปสวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็นำอุปกรณ์การเดินทางไกลไปด้วยพร้อมทั้งกับนำข้าวแล้วก็นำน้ำติดตัวไปด้วยค่ะ
แกนนำรายหนึ่งนะคะบอกว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายของประชาชนถ้าไม่ชนะก็จะไม่กลับซึ่งก็ได้เตรียมอาหารบรรจุใส่กระเป๋าพร้อมด้วยเครื่องเวชภัณฑ์ต่างๆเอาไว้พร้อมแล้วค่ะขณะที่กลุ่มต่อต้านรัฐบาลอีกส่วนหนึ่งนะคะก็ไปรวมตัวกันบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดหลังเก่า ในเวลาตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป และในวันที่ เก้า นี้ค่ะก็จะเดินทางมารวมตัวกันณช่อง สิบเอ็ด นครศรีธรรมราชรวมทั้งสถานที่ราชการต่างๆที่เปิดทำงานเพื่อเรียกร้องรณรงค์ให้ส่วนราชการออกมาร่วมอารยะขัดขืนโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ คุณจุรีพรประภาพิทยาพงศ์ค่ะโฆษกมวลชนคนโคราชต้านคนโกงก็บอกว่าขณะนี้ได้ประกาศให้มวลชนคนโคราชเนี่ยเตรียมเดินทางเข้าร่วมชุมนุมที่กรุงเทพเพื่อเผด็จศึกรัฐบาลก็กำหนดจะเดินทางคืนนี้นะคะก็จะมีรถบัสปรับอากาศกว่า สิบ คันคาดว่าจะมีผู้เดินทางไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ
ค่ะส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะยังมีมวลชนรวมตัวกันที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะแล้วก็ในเวลา แปดโมงครึ่งของวันพรุ่งนี้จะเคลื่อนขบวนไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามด้วยแล้วก็ที่ศาลากลางจังหวัดเพื่อขอให้ตำรวจเนี่ยแสดงจุดยืนว่าจะอยู่เคียงข้างกับประชาชนแล้วก็ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยสั่งให้ข้าราชการหยุดงานทั้งจังหวัดด้วย ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะที่จังหวัดสงขลานะคะมวลชนได้ทยอยเดินทางมารวมตัวกันที่ถนนหน้าศาลากลางจังหวัดนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมในการร่วมเคลื่อนไหวคู่ขนานไปกับเวทีกกปกปปสที่กรุงเทพโดยแกนนำเครือข่ายกปปสที่สงขลานะคะมีการติดตั้งเวทีกางเต็นท์แล้วก็เชิญชวนประชาชนให้เดินทางมาร่วมกิจกรรมด้วยในขณะที่ประตูศาลากลางจังหวัดสงขลาเองขณะนี้ปิดตายแล้วก็ล็อกประตูไปแล้วนะคะโดยมีเพียงแค่อาสาสมัครรักษาดินแดนที่ทำหน้าที่ดูแลรักษาความเรียบร้อยอยู่ตรงบริเวณนั้นค่ะ
มาต่อกันที่การรับมือของฝั่งรัฐบาลบ้างนะคะโดยเฉพาะสอรสค่ะก็ยังคงเน้นที่การเจรจานะคะซึ่งในส่วนของวันพรุ่งนี้ก็จะมีคณะทูตจากประเทศต่างๆเฝ้าสังเกตการณ์ในทำเนียบรัฐบาลด้วยค่ะ พลตำรวจตรีปิยะอุทาโยโฆษกศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือว่าสอรสก็แถลงข่าวกรณีกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส ประกาศยกระดับการชุมนุมโดยจะเคลื่อนขบวนจากสถานที่ต่างๆไปยังทำเนียบรัฐบาลโดยบอกว่าสอรสยังเน้นการพูดคุยเจรจาหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งแล้วก็อยากแจ้งเตือนให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องระมัดระวังเหตุแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ที่มีการเชิญชวนของกลุ่มต่างๆให้ประชาชนมาชุมนุมส่วนบรรยากาศโดยรอบทำเนียบรัฐบาลก็เริ่มมีการนำแท่งแบรีเออร์มาวางปิดทางเข้าออกทำเนียบโดยเฉพาะที่ประตูน้ำพุที่อยู่ติดกับสะพานมัฆวานรังสรรค์รถยกก็ได้นำแบรีเออร์มาปิดทางเข้าแล้วนะคะ
ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะที่เชิงสะพานแยกเทวกรรมนะคะเจ้าหน้าที่นำเอาแผงเหล็กมาปิดกั้นการจราจรนะคะให้รถเนี่ยเลี่ยงเส้นทางไปใช้เส้นทางอื่นรวมถึงที่ประตูทางเข้าทำเนียบฝั่งสะพานชมัยมรุเชษฐ์ด้วยเจ้าหน้าที่ในทำเนียบก็ได้คุมเข้มรักษาความปลอดภัยนะคะแล้วก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนที่ไม่มีบัตรผ่านเข้าไปในทำเนียบ และในวันพรุ่งนี้นะคะสอรสจะเชิญคณะทูตจากต่างประเทศที่ประจำอยู่ในประเทศไทยเชิญตัวแทนองค์กรอิสระองค์กรเอกชนแล้วก็สื่อมวลชนนะคะร่วมกันสังเกตการณ์ในการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตามหลักสากลในการควบคุมการชุมนุมโดยยืนยันนะคะว่ายังคงเหมือนเดิมแต่ว่าทั้งนี้ขั้นตอนและสถานการณ์นี้อาจจะเปลี่ยนไปก็ต้องขึ้นอยู่กับขณะนั้นค่ะส่วนเลขาสมเลขาธิการสมชพลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะคะก็ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้เช่นเดียวกันนะคะว่าเจ้าหน้าที่มีมาตรการปกป้องสถานที่ราชการอย่างเข้มข้นทหารเนี่ยจะดูแลด้านในของทำเนียบรัฐบาลมีการตั้ง barrier ป้องกันการเข้าสู่ทำเนียบทุกช่องทางโดยจะเน้นการพูดคุยกับแกนนำแล้วก็ประชาชนที่มาชุมนุมนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นแนวทางสันติวิธีส่วนการเชิญทูตจากหลายประเทศเข้าไปสังเกตการณ์ที่ทำเนียบคุณภราดรบอกว่าอันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงการแก้ปัญหาของรัฐบาลว่าเป็นกระบวนการสันติวิธีแล้วก็เคารพในสิทธิมนุษยชนค่ะ
มาดูทางด้านคุณธงทองจันทรังสุปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าได้ประสานกับปลัดกระทรวงทุกกระทรวงหน่วยงานราชการต่างๆก็ยังยืนยันความพร้อมที่จะปฏิบัติราชการข้าราชการก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังโดยหน่วยงานของทำเนียบรัฐบาลก็ได้มีการปรับวิธีทำงานให้เหมาะสมอย่างเช่นสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีที่ทำการสำรองเอาไว้แล้วแล้วก็ได้มีการอำนวยความสะดวกโดยการเตรียมรถรับส่งให้กับข้าราชการที่มีปัญหาในการเดินทางค่ะและสำหรับเอกสารและหนังสือราชการก็ได้จัดเก็บอยู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะคะ
ส่วนทางด้านของฝั่งคนเสื้อแดงนะคะที่จะมีการนัดชุมนุมใหญ่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่สิบนะคะทางสสของจังหวัดก็ได้ออกมาระบุนะคะว่าเตรียมพร้อมในการรับมือการชุมนุมกับกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะแล้วก็ทางแกนนำนปชเองยังฝากไปถึงผู้บัญชาการทหารบกนะคะว่าให้ตรวจสอบในเรื่องของคำสั่งการให้กำลังพลเนี่ยมาร่วมกับม็อบกปปส โดยวันนี้นะคะแกนนำนปชแถลงข่าวร่วมกันค่ะนำโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์นะคะบอกว่าตอนนี้มีความพยายามที่จะสร้างความเกลียดชังให้กับกลุ่มคนเสื้อแดงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงบริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหงเหมือนกับตอนที่รัฐบาลประชาธิปัตย์เนี่ยใช้เหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตสองศพที่นางเลิ้งตอนเหตุการณ์ปีห้าสองแล้วก็ระบุว่าคนเสื้อแดงฆ่าแต่ว่าจนบัดนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถหาตัวคนร้ายได้
คุณจตุพรบอกด้วยนะคะว่าอยากเรียนไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกว่าได้ทราบข่าวจากนายทหารบางคนว่ามีการสั่งการให้กำลังพลและครอบครัวจากพลหนึ่งรอรวมทั้งหน่วยทหารในกรุงเทพให้ใส่เสื้อหลากสีมาร่วมในวันที่เก้าธันวาคมความจริงเนี่ยเป็นเรื่องของเสรีภาพแต่ว่าเราต้องพูดความจริงกันว่าสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นจะนำไปสู่อะไรนายกรัฐมนตรีได้แถลงถ้าทางออกเป็นที่ยอมรับทั้งลาออกหรือว่ายุบสภาก็ดีแต่ข้อเสนอของคุณสุเทพไม่เอาทั้งสองอย่างซึ่งตนก็ขอภาวนาว่าเรื่องนี้คงไม่เป็นความจริงแต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ไปตรวจแล้วเป็นความจริงก็ต้องพิจารณาว่าจะทำยังไงเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมาจากประชาชนค่ะส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงที่นัดหมายจะมาชุมนุมที่สนามกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่สิบธันวาคมคุณวิทยาบุรณศิริสสอยุธยาพรรคเพื่อไทยนะคะก็บอกว่าได้รับการประสานจากกลุ่มนปชแล้วพื้นที่การจัดงานก็ถือว่าเหมาะสมสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการรักษาความปลอดภัยแล้วก็เคยจัดงานลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งมั่นใจว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์มือที่สามเข้ามาก่อเหตุร้ายได้และจังหวัดนี้ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงเพราะว่าชาวอยุธยาไม่ชอบความรุนแรงเช่นกันค่ะ
ค่ะ พักสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามสัมภาษณ์พิเศษนะคะวันยางพาราบึงกาฬ สองพันสิบสาม ค่ะ
มามีโปโก